ไม่ใจโอ้มันลืมใจนายเขาลืมใจเลยว่ะ
อ๋อ
ก็ว่าค่ะ
ห้ามได้ใครตายสั่งล่ะ
กลุ่มไก่เลยยังไงล่ะเนอะ กินเล่นไก่เลยเฮ้
โกนเฮาคาแน่เกิดเท่าปีนตายเฮาคามรอดให้ก็
รอดอันรอดเจ้
เออ ลูกกูค่ะ
เป็นทำชั่วกว่าเลย
อามลูกกูค่ะ
กูยิ่งตายลงตายที่
เออเออ
กูกินได้เหมือนกันเลย
อ๋อกูกินอะไรมันก็ไล่
กูนั่นก้อย
ลูกหลานมีอยู่ลูกหลานที่ลุ่มลาค่ะเออ
ลูกหลานเราอยู่บนน้ำจังเออ
อย่าไปวนน้ำหรอ
ว่าลงกายเดียวค่ะ
อ๋ออย่าไปวนน้ำ
ลูกขวยนี่ สามขวยนี่ ลูกเขาเอาผัวเอาเมีย ปนหมดเรียบแล้ว
อืม
ไอ้นี่หัวสมมือเป็นลูกเล่นนั่นลูก ขวยมีสามขวย
อ๋อ
ลูกเขาก็เอาผัวเมียปนหมด
อ๋อ
ที่มาปานเจ้าผ้ามองจนมาวุ่นวุ่นไหนก็ขายจ้องหมดอ่ะ
อ๋อค่ะอ๋อค่ะ
ปลาลังที่ขายจ้องหมดไม่ลืมสังเดียว
อืมอืม
รีบไล่ไปกี่คำลืมสัง
อ๋อตึกตวงหมดเนาะ
จ้องหมดขึ้นใครไรหมด
อ๋อ ปานเจ้าผ้ากลับเลยค่ะเนี่ย
นี่ค่ะ
เจ้าผ้าป้าเหรอคะเนี่ย
เจ้าผ้าตาแสงเขา
เจ้าผ้าตาเสียง
อ๋อมันร้านเพค่ะน่ะ
ที่เมืองใหญ่เนี่ยฮะ
อ๋อ
อ๋อ จ่องต้องคู่มันค่ะเออ
เนาะ
จ่องต้องปีมันคู่มัน
ต้องเปิดไม้ไว้ใครก็เปิดใครไม้ให้
อืมอืมอืม อายุมีกาเออก็ปักไปเศร้าเนี่ย
ปากไปก็ปีปีไหนบ่าเขาอังเขา
อ๋อไอ้นั่นฮะ
อ๋อ
ผมต้องอ่ะ
ต้องเหรอเปิดไม้ไว้แบบ
อ๋อมือนั่นนั่นไปเนาะ
อ๋อกูปอกก็เปิดไม้เหรอโอ้เบี้ยวก็ เปิดหักแล้วเปิดไม้ไว้แล้ว
อ๋อไอ้นั่นค่ะ
เปิดหักเลยเปิดไม้เลย
อืม ลูกกว่าล้านว่าเป็นเฮือนเป็นเฮือนเป็นยี่หมดแล้วเนาะ
เปิดหม้อเดียวเหรอ
อ๋อ อันนั้น
หินลำผู้หญิงมีหินลำมันออกก้องมันโจกก้อง มันจับมีก้องกันยังมีสองก้อง ไอ้นั่นไอ้เปียลงเขาเลย ทั้งไอ้ลื่นเห
อ๋อ
ผู้หญิงสามก้องก็หูเขาหอกเหมือนไงอ่ะ
อ๋อค่ะอ๋อค่ะนายจือสังค่ะก็
ฮะ
นายจือสัง จือ
นายช่วยนี่ก็เหมือนว่าคนมาดูเห็นคนว่า มาจับแบบมุนจะห้องมุนนั่นทำปัน การ นายหมอกขับใน นายหมอกใช้นายหมอกใช้ได้ว่านายหมอกในเพราะว่าในเป็นผู้พูดแล้ว
อ๋อ นายหมอกซอย
อ๋อ
อ๋อค่ะ
กุ้งเวียดเหมันจ้างเหเมืองป่าเห ก่อแหลงนายที่ที่ไหน ก็ใครจะต้องหมดแล้วก็มีอะไรก็ต้องหมด
อ๋อค่ะอ๋อค่ะ อันนั้นเป็นเฮือนหลังอ่ะเฮือน เฮือนอันอยู่มาจะมือก่อนฮะ เฮือนไหน จะมืออันตั้งฮะ
เฮ็ดปีกายเขาไง
อ๋อ นั่นเป็นอองเฮือนนายอะเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
เขาเฮ็ดปีกายเขาไง
อ๋อ ตึกเฮ็ดเฮือนใหม่ไง อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ว่าเอ้นั่นว่า คนใจก็กลุ่มกับทำการเมืองไว้ มีคนเมียจาน อ๋อ เจ้าป้าจานให้บ้าง
อ๋อ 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 นายอยู่มาเจมือเล็กกันเนาะ อองเฮือนไหน อยู่มาเจมือเล็กฮะ อองเฮือนไหน
อยู่มาในอยู่มือเล็ก
อ๋อ อยู่มาในกันเนาะ จาติเป็นวันในอ่ะ
ใช่ฮะ
อ๋อ
อู้ว่าเมียว่าอู้ไผคนใจก็มี เมียไผคนใจมีเผอ ไผคาแล้วก็มีเผอ ป้าว่าลุงว่าปู่ว่านายว่า เอาเขาสั่งเขากูโป้ มักปวดสุบันเปิ้นบ่หลับก็มอมจำยำ ก็หลวงปู่ก็เมียก็แล้วนะ
ใจข้าเจ้า
ก็จังข้าก็อมยักยังไง
เคียวก็มีให้ซิกกันเนาะ
มี
ตึกอยู่ดีกินหวานอยู่
กินหวาน กินหวาน บ่กินหวานใจเขาค่ะ
อ๋อ เฮ็ดนั่นค่ะ
ออกจากสังให้ประมาณยังเท่านี้เหรอ เอ้ย มีที่ค่ะ
อย่าไปวนน้ำ อย่าไปวนน้ำ
มันทำกว่านี่แหละก็ กลางคืนมาก่อน ทำแล้วมาปกติปกขัน
อ๋อ อ๋อ
ทำกว่าเองเนี่ย ก็มากะแล้วมือจานกะจอมไหนก็ใส่มา หอบเดียว กำก็นั่น กำก็นั่น ลูกยายหลวงมันนี่ เอามีปีกายเฮ กว่ามึงเสียเฮนี่ ก็ยังอันอ่อนใจดังที่